เหตุของกรดย้อนเกิดจากหลาย ๆ อย่างด้วยกันนะครับ โดยมากส่วนหนึ่งเป็นจากพฤติกรรมเลยเช่นพฤติกรรมการรับประทานอาหารนี่ครับถ้าอาหารสมมติมีปริมาณมากไปมันเกินไปเปรี้ยวเกินไปมีหมักดองเยอะเกินไปอย่างเงี้ยครับพวกนี้ก็จะกระตุ้นอาการกรดไหลย้อนได้แต่ว่าถ้าสาเหตุความผิดปกติของร่างกายจริง ๆ มันเกิดจากตรงที่บริเวณหูรูดจริงๆสาเหตุมันมีหลากหลาย แล้วก็มีความคิดเห็นหลากหลายนะครับแต่ว่าตรงหูรูดเราเนี่ย มันมีการปกติมันมีการคลายตัวอยู่ละเพราะไม่งั้นในลมในกระเพาะมันจะแน่นมากมันก็จะมีการคลายตัวเป็นจังหวะเพื่อให้มีลมออกเพื่อให้กระเพาะไม่แน่นเกินไปเหนือไปกว่านั้นในเรื่องของน้ำหนักตัวถ้าน้ำหนักตัวเยอะขึ้นแรงดันในช่องท้องสูงขึ้นมันก็จะเป็นมากขึ้น การรับประทานอาหารเราอยู่ในท่านอนเร็วเกินไปก็จะทำให้ ปกติโดยธรรมชาติแรงโน้มถ่วงก็จะดึงลงใช่ไหมครับอันนี้มันจะไม่ดึงลงมันก็จะย้อนขึ้นไปได้เพราะจริงๆมันหลายๆอย่างแต่ว่าสักครึ่งหนึ่งน่ะจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่ผ่านๆมา ส่วนอีกส่วนหนึ่งมาเป็นความผิดปกติของทางร่างกายของเราที่มันมีความผิดปกติครับก็เลยมี2อันครับที่เป็นอาการเด่นๆของกรดย้อนอันที่1เนี่ยคือจะเป็นเรื่องของการแสบหรือร้อนขึ้นมานะครับหรือที่เราเรียกว่า heartburn นะครับหรือเรอเปรี้ยวก็ได้อันนี้จะมีลักษณะมันแสบหรือร้อนขึ้นมานะครับอันที่2มันจะเป็นลักษณะการขย้อนอาหารหรือที่เราเรียกว่า regurgitation ก็คือเหมือนมีอาหารขึ้นมาเลยแต่ไม่เหมือนอาเจียน อาหารมันขึ้นมาแล้วมันกลับลงไป อย่างเงี้ยฮะอาการหลักๆของกรดย้อนมี2อันถ้าเป็นกรดย้อนในหลอดอาหารทั้งนี้มันจะมีกรดย้อนอีก2ส่วนเราเรียกว่ากรดย้อนที่ทำให้เกิดอาการเจ็บแน่นหน้าอกนะฮะหรือว่า non cardiac chest pain คือไม่ได้เกี่ยวกับหัวใจอันนี้จะมีอาการเกร็งที่บริเวณกลางหน้าอกตรงบริเวณกระดูกเนี่ยครับมันจะรู้สึกเกร็งอยู่ด้านในนะครับแล้วก็มักจะเป็นหลังอาหารในบางคนจะมีร่วมกับอาการแสบร้อนหรือขย้อนขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้นี้ด้วยย้อนน่ะการรักษาจะเป็น step เหมือนกันนะครับอย่างที่บอกว่าประมาณกว่า 50% เลยมันมาจากพฤติกรรมเพราะฉะนั้นการปรับพฤติกรรมยังเป็นส่วนที่สำคัญสุดเสมออาจจะต้องมาแบ่งเรื่องของชนิดอาหารดูว่าเราทานเปรี้ยวเกินไปไหมเราทานรสจัดเกินไปไหมเราทานของหมักดองเยอะไหมเราทานของมันหรือปริมาณมากหรือเปล่าทานบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยฮะเราทานใกล้เวลานอนมากไหมนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องปรับก่อนนะครับถ้ามีในสิ่งเหล่านี้ก็ให้เปลี่ยนก่อนนะครับอันที่ ต้องบอกแบบนี้ว่าโรคกรดย้อนกับอาการกรดย้อนอาจจะไม่ไปด้วยกันนะบางคนอาจจะมีอาการกรดย้อนเช่นช่วงที่เป็นท้องเสียหรือว่าลำไส้อักเสบแล้วรู้สึกว่ามีแสบมีร้อนขึ้นมาแล้วก็หายไปนานเลยอย่างเงี้ยไม่ค่อยเป็นไรเพราะมันเกี่ยวกับสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราทำในตอนนั้นหรือทานอาหารแน่นมากๆแล้วก็มีแสบขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็หายไปเลยเป็นเดือนอันนี้ไม่มีปัญหาครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันความถี่มันสูงขึ้นหรือมันค่อยๆเป็นเพิ่มขึ้นทั้งๆที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราก็ไม่ได้ทำอะไรเปลี่ยนไปกรณีอย่างเงี้ยให้พบแพทย์หรือการรักษาในเบื้องต้นเช่นไปซื้อยาลดกรดมาทานหรือว่ายาน้ำบางอย่างที่ช่วยบรรเทาอาการแล้วไม่ดีขึ้นกรณีอย่างเงี้ยฮะเราให้ไปพบแพทย์ดูก่อนว่าจริงๆแล้วไปพบแพทย์เพื่อแยกว่า1ยาที่ใช้โอเคไหมเราต้องใช้ยาวแค่ไหน2คือจริงๆแล้วเป็นกรดย้อนหรือเปล่าในเบื้องต้นนะฮะเราค่อยไปว่ากันในเรื่องของกระบวนการที่ตรวจรักษาเมื่อกี้ที่กล่าวมาครับ